สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ปอยตรีชฎา ฟาดประยุทธ์ ปลายปีนี้หมูขาดตลาด อย่าด้อยค่าทหาร สั่งให้เลี้ยงหมูอีก ตรีชฎาหวังประยุทธ์ ไม่สั่งทหารเลี้ยงหมูแก้ราคาพุ่ง หลังโชว์วิสัยทัศน์ แก้ผักชีแพง น้ำมันแพง ด้วยทหาร ชี้เป็นผู้นำไร้ความสามารถ หวั่นเจ๊งทั้งประเทศที่พรรคเพื่อไทย นางสาวตรีชฎา ศรีธาดา หรือปอย รองโฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ แต่ไม่เคยแก้ปัญหาปากท้องให้ประชาชนได้สำเร็จ กลายเป็นรัฐบาลไร้น้ำยา แก้ปัญหาปลายเหตุ ไม่สนใจความเดือดร้อน ปล่อยประชาชนตามยถากรรม เริ่มตั้งแต่การแก้ไขปัญหาราคาผักชีแพงโดยการให้ทหารปลูกเพื่อให้ราคาลดลง ซึ่งเป็นการบิดเบือนกลไกตลาดตามธรรมชาติ การปลูกผักชีหนึ่งไร่ได้ผลผลิตอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม ต้นทุนการผลิตอยู่ที่ไร่ละเกือบ ห้าพัน บาท ใช้เวลา สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า วัน ซึ่งในเวลานั้นกลไกราคาจะเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วจนมาถึงปัญหาราคาน้ำมันดีเซล ราคาแพงจนผู้ประกอบการขนส่งรถบรรทุกออกมาเคลื่อนไหวปิดถนน เรียกร้องให้รัฐบาลลดราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบห้า บาท หากไม่ดำเนินการจะหยุดเดินรถ แปดหมื่น คัน แต่พลเอกประยุทธ์กลับประกาศจะใช้รถทหาร สามพันเจ็ดร้อย คัน มาขนส่งสินค้าแทน คนเป็นนายกรัฐมนตรีต้องแก้ปัญหาความเดือดร้อน ไม่ใช่คิดเอารถทหารมาแย่งงานธุรกิจขนส่งของประชาชน ขณะเดียวกันฟังก์ชันรถทหารไม่เอื้อในการขนสินค้า เพราะมีเพียงรถยนต์บรรทุกขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ มีน้ำหนักบรรทุก หนึ่ง สี่ และ แปด ตันเท่านั้น ความเชี่ยวชาญงานขนส่งของทหารไม่เหมือนกับพนักงานขนส่ง ทำให้การขนส่งไม่เกิดประสิทธิภาพ ทุกอย่างต้องมีต้นทุน รถทหารต้องใช้น้ำมันดีเซล จึงเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับกองทัพ โดยที่ไม่ใช่ภารกิจหลัก และภารกิจรองของกองทัพ มีผลต่อการของงบประมาณที่สูงขึ้นในงบประมาณปีหน้า อายุการใช้งานอาจทำให้ต้องซื้อรถทหารใหม่ทดแทนในภายหน้าตามมาอีกล่าสุดราคาหมูที่พุ่งสูงขึ้นมามากที่สุดในรอบ สิบ ปี อาจทำให้มีเนื้อหมูขายถึงไม่เกินปลายเดือนธันวาคมนี้ หวังว่าพลเอกประยุทธ์คงไม่แก้ปัญหาด้วยการให้ทหารมาเลี้ยงหมูเพื่อแก้ปัญหาอีก ยิ่งตอกย้ำคำถามของสังคมว่าทหารมีไว้ทำไม นางสาวตรีชฎากล่าว กรณีรถสิบล้อ เรื่องเศรษฐกิจอย่าขยายเป็นเรื่องการเมือง ไม่ว่ามองผ่านพลเอกประยุทธ์ หรือนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ต่อสถานการณ์รถบรรทุก ชัดเจนว่าไม่เพียงแต่ประเมินบทบาทของ Trucks Power ต่ำ แต่ยังประเมินกรณีราคาน้ำมันต่ำตามไปด้วย อย่าลืมว่าน้ำมันเคยก่อวิกฤตมาแล้วในอดีต ไม่ว่าหลังสถานการณ์เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก หรือหลังเลือกตั้งเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จนสามารถสั่นคลอนสถานะของรัฐบาลได้จริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิกฤตราคาน้ำมันในปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ส่งผลสะเทือนถึงกับทำให้พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ต้องลาออกเพื่อเปิดทางให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์เข้ามาแทนที่ต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เพราะวิกฤตน้ำมันก่อให้เกิดวิกฤตทางการเมืองในที่สุด สถานการณ์การเคลื่อนไหวของ Trucks Power ที่มีรากฐานจากราคาน้ำมัน ชัดเจนว่าเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจ หากไม่จำกัดกรอบและขอบเขต ก็อาจบานปลายกลายเป็นเรื่องการเมือง เมื่อพลเอกประยุทธ์นำกลยุทธ์เดียวกันกับการแก้ปัญหาผักชีราคาแพง คือเปิดพื้นที่ค่ายทหาร และระดมกำลังพลปลูกผักชีเพื่อลดทอนภาวะขาดแคลนในตลาด คือการตระเตรียมกำลังสำรองจากกองทัพในการจัดสรรรถบรรทุกกว่า สามพันเจ็ดร้อย คันเข้ามาแก้ปัญหา เมื่อรับฟังเผินๆเหมือนกับเป็นหนทางที่ชอบ หนทางสะดวก เพราะไม่ว่ากองทัพบกหรือกองทัพเรือต่างประกาศความพร้อมออกมาอย่างเต็มเปี่ยม แต่ปัญหาที่ละเอียดอ่อนยิ่งกว่าคือพื้นฐานของรถทหารต่างจากรถสิบล้ออย่างชนิดคนละเรื่อง ยิ่งกว่านั้นยังก่อความขัดแย้งระหว่างทหารกับรถสิบล้อขอให้จับท่าทีของรถสิบล้อไม่ว่าจะมาจากระดับสมาคม ภูมิภาค หรือจากแกนนำสำคัญระดับสหพันธ์ ชัดเจนว่ามีการเบียดขบและปะทะในทางความรู้สึก เพราะรถสิบล้อมองว่าเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจ ขณะที่นายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมองเป็นปัญหาทางการเมือง มีเบื้องหลังหากสภาพยังเป็นแบบนี้ก็ยากที่จะพูดกันหรือยุติปัญหาลงได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ